เธอมื้อค่ำใครหิวมากินกับฉันแล้วเธอปันปันจ้ะเธอจ๋าร้านนี้ฉันบอกเลยฉันกินมาประมาณเกือบ 40 ปีแล้วจ้ะเธอจ๋าอาหารก็เป็นอิตาเลียนแต่แบบสไตล์ homemade นะจ๊ะเธอ วันนี้ก็นัดเพื่อนสาวมาแต่เพื่อนสาวยังไม่มาฉันก็เลยสั่งก่อนละค่ะ เพื่อนรอทีหลังก็ได้กินก่อนเพื่อนก็ได้นี่เธอ pizza bread เธอกินกับ Italian sausage เธอ มันชื่นใจมากฉันบอกเลยร้านนี้นี่จ้า Italian sausage ของฉันกับ pizza bread เธอพูดเลยนะร้านนี้ 40 ปีรสชาติยังเหมือนเดิมอร่อยมาก และนี่คือแบบว่า spinach นะจ๊ะเธอ แล้วก็กินกับนี่จ้ะเธอ อันนี้คือแบบว่าเห็ดผัดนะจ๊ะเธอ เธอ และเมื่อกี้เธอเห็นปะแวบๆ นั่นคือพริกที่ฉันบอกให้เขาทำเอง และนี่คือสลัดทูน่าเธอ บอกเลยนะจ๊ะเธอ มาที่นี่สั่งอาหารตามฉัน แล้วเธอจะกินของอร่อย ของที่กินง่ายๆ เธอเชื่อฉัน ไม่ต้องกินอะไรยากนี่จ้ะ เธอฉันก็จะกินนี่จ้ะเธอ เห็นไหมเธอได้ยินเสียงจานด้วยจ้ะ <laughs> เธอ นี่จ้า ฉันก็ตักพริกของฉันเป็นพริกเม็กซิกันนะจ๊ะ ฉันบอกว่าสูตรป้าตือ เธอมาเธอบอกว่าเอาพริกสูตรป้าตือเขาจะทำให้ทันทีเลย และกินกับนี่จ้ะเธอผัดขม ผักขมนะจ๊ะเธอ แล้วก็ใส่ชีสโรยชีสไป คือเธอบอกเลยว่า อร่อยล้ำและกินกับเห็ดนะเธอนี่ค่ะคำนี้ one perfect bite กินคำแรก ต้องอย่าอ้วนฟรีเธอ อ้วนแล้วต้องอร่อยจ้ะเธอจ๋าเธอ นี่จ้ะคาโบนาร่านี่คือ signature ฉันว่าประเทศนี้ ฉันให้คาโบนาร่าที่นี่อร่อยที่สุดคือผัดได้แห้ง แล้วก็ผัดอร่อยมากแล้ว on top ด้วยเธอเบคอนกรอบ เธอของเขาเป็น signature กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่อ่ะเติมพริกอีกแล้วจ้ะเธอนะกินแบบไทยสไตล์เจ้าเธอนะจ๊ะแต่มันอร่อยจริง ๆ เธอ เนี่ยม้วนกันเข้าไป เธอจ๋านี่ค่ะม้วนและคำใหญ่อย่างนี้ เธอดูสิคะ และเธอจ๋าร้อนก็ต้องกินค่ะเธออ้ามมันร้อนจริง ๆ ด้วยเธอ เธอดูสิคะนี่ค่ะ นี่เช็ดปากเข้าไปตือมันร้อน แต่ก็กินค่ะไม่แคร์ค่ะเพราะของอร่อยเธอมันต้องกินร้อนๆคือเนี่ยม้วนกันเข้าไปเธอคาโบนาร่าที่นี่คือสุดเธอฉันก็บอกเลยนะ อันนี้ก็เป็นบอกว่า เธอจานนี้เขาส่งผิดจานจ้ะฉันไม่ได้สั่งแต่เขาส่งมาจากโต๊ะไหนก็ไม่รู้ เขาก็เลยเอามาให้ฉันกิน แต่อันนี้คือมักกะโรนีผัดกับเธอ white wine ค่ะ และอันนี้คือ อะไรนะสลัดทูน่ากินไปลืมไปจะเธอจ้านะต้องกินผักเยอะๆแต่บอกก่อนนะ ไม่ใช่บอกเกิดค่ะ บอกก่อนว่าเติมพริกอีกแล้วจ้าเธอ มันต้องกินกับพริกอันนี้ แล้วเป็นพริกที่ฉันบอกเขาว่าผัด เอาพริกมักกะโรนพริกไม่ใช่มักกะโรนีพริกเม็กซิโก ผัดใส่ olive oil แล้วผัดมาเจอ นี่เขาผัดมาจนในที่สุดทุกคนก็มากินพริกนี้ในร้านนี้นะสูตรของดิฉันนะคะคุณ บอกเลยว่าอร่อยชื่นใจมากคุณ เราไม่อ้วนฟรีจ้ะร้านนี้จ้ะปันปันจ้ะเธอ บ๊ายบาย